สวัสดีครับมื้อนี้สิพาทุกคนมาเที่ยวป่าครับ มาพามาหาเห็ดครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ป่าแถวๆเก่าครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วครับ เริ่มมีเห็ดแล้วครับ นี่ดอกแรกครับ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่ครับ เห็ดน้ำหมากขาแดง ปกติเพิ่นสิออกเป็นหมู่นะครับเห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้สามารถกินได้นะครับนี่ มันสิออกช่วงแรกๆของการเห็ดออกครับ ไปไปหากันต่อครับ นี่ปลาขอมาพร้อมอุ้ยนี่ครับดอกหนึงกำลังออกกำลังออก นี่ครับดอกน้อยๆดอกจีครับ อืม ดอกตูมครับ ดอกตูมได้สามดอกครับ ปกติเพิ่นสิออกบ่กลางหลายเลยครับนี่ เดี๋ยวหากันต่อครับเผื่อมี นี่ก็ได้มาว่างหันครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาตะกร้ามาตามเคยครับตอนนี้ <laughs> ใช้ใบตองครับ ใบตองป่า ใบสะแบงเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ได้ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อ ว้าว เห็ดน้ำหมากขาแดงครับ อึบ นี่ครับ ช่วงนี้เราก็เก็บเห็ดอันนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดกำลังเริ่มออกอีก นี่ งามงามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นมีอีกบ่ มีอยู่แล้วล่ะครับบางนี้มันออกหลายหลายถ้าคนมาเก็บก่อน มาหน่อย ไป ลบ เดือดเดือดเดือดป้านี่ครับดอกหนึ่ง นี่ หลายดอกอยู่ นี่ครับ อีกสองดอก วางไว้ก่อน นี่ครับ เก็บน้ำหมากขาแดง เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากขาแดงครับ เห็ดน้ำหมากสมัยเก่า อืม มันจะมีเห็ดน้ำหมากที่มันดอกใหญ่ๆกับเห็ดน้ำเห็ดกอครับ มีบ่แถวนี้ นี่ครับ อืมเห็ดปวกครับเห็ดปวก น้องพ่อเห็ดปวกครับ พี่ครับ อืมเห็ดปวกครับพี่ อย่างงามเลยครับ นี่มีดอกจีสองดอกนะมัน เดี๋ยวเก็บกันครับ นี่ครับทุกคน เห็ดปวกตาบดอกงามๆครับ สามดอก ดอกงามๆครับ ทมไปก่อน ตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดปวกตาบอีกแล้วครับ มันเป็นช่วงที่กำลังออกรอบใหม่ไหมครับ ก็เลยดีใจแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเก็บครับไป นี่ครับทุกคน ในป่าหกทีนะครับ นี่ครับ อืม ดอกงามงาม อาจจะมีอีกเลยครับเนี่ย นี่ครับสองดอกครับ อุ้ยสามดอกสามดอก เก็บยากจังหน่อยครับ นี่ ป๊าดเห็ดปวกตาบดอกงามๆครับ อีกสองดอก ดอกบักอย่างงาม เดี๋ยวมาไว้น้ำเห็ดน้ำหมากครับ เมื่อกี้ได้เห็ดน้ำหมากมานี่ ปกติถ้ามันมีออกออกเป็นหมู่บักอย่างหลายเลยนะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งกันครับไปหาน้ำกันครับ หมู่เดียวกันครับนี่มาพ้ออีก ดอกกำลังงามครับกำลังงาม น่าสิแม่นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เห็ดเบื่อไหมครับ นี่ อืม เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบงามๆครับนี่ ปะโต ดอกงามๆครับ แสดงว่าคู่สาเฮาเดี๋ยวสิพา หาเบิ่งหลายๆหม้องบางครั้งมันออก ถ้ามันออกแล้วมันเริ่มทยอยออก ทั่วทีปเลยครับ เห็นอยู่ทางพุ่นดอกหนึ่งครับพุ่น อยู่ฝั่งพุ่นครับเดี๋ยวจะพาอ้อมไปเบิ่งแต่ว่าเราหาแถวนี้ก่อน ข้างๆนี้ เพิ่นกำลังเริ่มออกครับ อืม นี่ครับสองดอกมาตื่มกัน เดี๋ยวพาไปเก็บดอกนั้นครับฟังพุ่นเออน้ำ <laughs> น้ำหลายๆครับ ถ้าได้ถือกล้องแล้วมัน บ่ได้ค่อยได้เดียวทางไปเลย นี่ครับข้างโพนนี่ออกหมดเลยครับยามมันออก อู้ยครับ ดอกยางงามเลยครับ ป๊าดเหลียวเห็นแต่ดอกน้อยมัน นี่ครับปากกางามเลยครับ ผมเหลียวเห็นแต่ดอกน้อยไหมครับ ป๊าดดอกมัน นี่ครับเดี๋ยวถ่าย นี่ครับตอนแรกเหลียวเห็นดอกนี้นะครับ อันนี้น้อย มองนี่นี่ปีกายนี่ได้เป็นกระขูดเป็นกระตาเลยนะครับ เวลาออกเพิ่นสิออกประมาณเจ็ด เป็นเกือบเดือนพุ่นล่ะครับ ออกหม้องเก่านี่ครับเดี๋ยวสิพามาเก็บซุมื้อครับถ้าว่างมีช่วงหนึ่งผมสิไปสอบ ก็สิบ่ได้มาเก็บเนาะ แต่ช่วงนี้ก็เก็บให้ทุกคนเบิ่งครับ เก็บนำกันครับ อืม ดอกงามงาม แบตก็สิเบิดอีกแล้วแบต ถมไว้ครับถมไว้ นี่ครับดอกใกล้ๆกันดอกหนึ่ง ปีนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับหม้องนี้ พอพอดีห้อยเขาเคลียร์ไหมครับเคลียร์ใบตองปกติมันสิอยู่ใต้ใบตองมันสิดอกใหญ่ ใต้ใบไม้นี่ครับ แต่ปีนี้ห้อยเขาเคลียร์หาหน่อไม้ครับมันก็เลย ก็เลยดอกบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวมาไกลนึกว่าเห็ดเห็ดเบี้ยครับ นึกว่าเห็ดกินได้ นี่คือเห็ดที่เราหามาเมื่อกี้ครับ ดอกแรกๆครับ สองสามดอก แล้วก็นี่ ตัวดอกงามๆเลยครับ อ้าทุกคน โคตรหมานเลยครับวันนี้ ช่วงนี้เห็ดกำลังเริ่มออกครับ นี่ ดอกจุ่มๆของเราที่เก็บมานำกันมาหั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวนาครับ อันนี้อยู่ในป่าครับ ตอนนี้เราสิพาไปเบิ่งข้างคูสานะครับ ปกติข้างคูสาผมสิออกบักอย่างหลายเลยครับ แต่ว่าปีนี้สิออกไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วครับ หัวนา เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันว่ามีบ่นะครับ ถ้าบ่มีก็คือบ่มีนะครับทุกคน นี่ครับ เรียวๆเลยครับ หัวนาครับ มันสิมีอยู่ข้างสระ ปกติสิออกบักอย่างหลายเลยครับ ออกพร้อมกันนี่แหละ ซุปีนี่ถ้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังสักปีสองปีเนี่ย มันสิได้บักอย่างหลายเลยครับ เป็นกระตาเลยแหละ หม่องเดียวนี่ นี่ครับข้างสระ สระน้ำ พ่อมันขุดไว้ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย เห็ดอิหยัง โอ้ ดีใจเหมือนนึกว่าเห็ด เห็ดตะปูครับ กินบ่ได้ดอก ผู้พุ่นครับ เห็ด เห็ดน้ำหมากขาแดง ไปเก็บเห็ดน้ำหมากขาแดงนำกันครับ เห็ดปวกตาบเขาบ่ทันได้เห็น แต่เห็นเห็ดน้ำหมากขาแดงก่อน เห็ดน้ำหมากขาแดงก็แซ่บครับ ผู้เฒ่าเพิ่นกินอยู่ เขาเอิ้นเห็ดผู้เฒ่าครับ นี่ หลายครับ ยามออกนี่เอาได้ป่นเลยเหรอครับ สิบดอกขึ้น เอ๊ะ <laughs> รำคาญ เอ๊ะ จักหน่อยเลยครับ <laughs> นี่ครับ น้ำหมากขาแดง ที่เพิ่นก็สิออกนำกัน คล้ายๆเห็ดกอบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่า เพิ่นสิดอกบางกว่าเนาะ นี่ มื้อนี้ก็บ่ได้เอากระต่ามา เพราะว่าคิดว่าเห็ดบ่ทันออก เพราะว่ามาจอบเบิ่งหลายมื้อแล้วบ่ได้จักเทื่อครับ ก็เลยบ่เอากระต่ามา ถือว่ามานามาเบิ่งข้าวครับ ข้าวที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ ตอนนี้ฝนก็ <coughs> ฝนก็ตกข้าวบักอย่างงามเลยครับตอนนี้ ตอนนั้นข้าวมันตายเนาะ พุ่นอิหยังเห็ดขาวๆเดี๋ยวให้เบิ่งทางพุ่นครับ ไป ไปเลยครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกงามๆพุ่นครับดอกหนึ่งข้างล่าง เทคนิคการหาเห็ดผมก็คือแบบ เฮาก็สิเบิ่งว่าหม้องใดมันออกแล้วก็สิเทียบเคียงครับว่า สภาพดินหม้องใดมัน มันใกล้เคียงกันไหมครับ มันก็สิออกพร้อมกัน ทั้งป่านี่เห็ดสิบ่ได้ออก สิบ่ออกพร้อมกันนะครับ มันสิมีหัวป่าท้ายป่า กลางป่าครับ ดิน ความชุ่มชื้น น้ำขังมันสิบ่ส่ำกันครับ เฮาก็สิเบิ่งว่าหม้องใดมันออก มันก็สิออกพร้อมกัน หม้องบ่ออกก็ทันได้ออกจั่งซี้ล่ะครับ ไปสรุปแล้วก็มีแต่เห็ดน้ำหมากขาแดงครับ <laughs> ตรงนี้เห็ดนี่ เห็ดเบี้ยงามนะครับ เห็ดเบื่อครับ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ แต่เราบ่เอาเนาะ มันเบื่อเนาะ <laughs> ไปหาเห็ดต่อครับ ช่วงนี้ก็ อาจสิเว้าบ่ชัดแหน่เด้อครับ เพราะว่าไปผ่าฟันมาครับ เจ็บปาก หาฟันมาได้สามสี่มื้อครับ ไปหากันต่อครับไปลุ้นนำกันว่าสิมีบ่ มันอาจสิมีแหน่บ่มีแหน่เราก็บ่รู้เนาะ บางคนก็ว่าลุ้นม่วนบ่ลุ้นม่วนกว่า <laughs> ผมก็บ่รู้ครับ เห็ดดอกน้อยดู เห็ดเบื่อไหมครับ ช่วงนี้เห็ดเบื่อหลายๆครับ ยามมาหา ถ้าพี่น้องมาหาใหม่ๆก็ต้องศึกษานะครับ ว่าอันใดกินได้กินบ่ได้ครับ โอ้นี่ครับดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ดอกงามๆครับ เก็บก่อน เก็บง่ายๆครับมันดอกบ่ใหญ่ เห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกตาบเพิ่นก็สิมีขายาวๆครับเห็ดปวก ถ้าเห็ดเบื่อเพิ่นก็สิบ่มีรากลงดินครับ ไป มาเจอเห็ดโคนครับทุกคน แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ <coughs> เฝ้าถ่ายกันครับ นี่ครับดอกน้อยๆเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับสิไปพาทุกคนแกงเห็ดครับมื้อนี้ นี่ครับดอกหนึ่ง พุ่นครับดอกใหญ่ดอกหนึ่งครับ เฝ้าเก็บครับแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> อู้ขาบ่ได้ขาทำขาปัดบ่หนึ่ง นี่ครับป๊าดขาอย่างงามเลยครับ ขาปากกางใหญ่เลยครับ แต่บ่ได้สุดครับ ขาบ่ได้สุด เอาไว้เป็นเชื้อครับ นี่ เห็ดปวกตาบดอกงามๆครับ ไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับ แบตหมดแล้วครับ อ่า